ต้องบอกว่าเมื่อวานนะคะ คนบันเทิงคึกคักมากค่ะ ออกไปใช้สิทธิ์กันมากมายตั้งแต่เช้า
ค่ะ
พี่เบิร์ดยันคุณแอฟทักษะอ่อน คุณแอฟเนี่ยคือไปเอ่อเขาเรียกหัวหิน
อืม ซิ่งมาจากหัวหินมากลับมาโอ้โหนาทีสุดท้ายเลยเออ
ใช่กลับมาโอ้โหทันด้วยนะคะ พี่เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์น้องนายณภัทรนะคะเบลล่ารานีโอ้โหแล้วก็ดาราอีกมากมายเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็เลยจะไปฟังสัมภาษณ์บางส่วน
ค่ะ
ศิลปินบางท่านแล้วกันนะคะ
เออ
ได้ฝากถึงรัฐบาลใหม่ด้วยค่ะ ว่าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง นี่ณเดชน์ก็ไปที่ขอนแก่น ยาย่าก็ไปที่ชลบุรีนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์นะคะ ศิลปินดาราบางส่วนที่ฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ค่ะ
ผู้นำที่ใจกว้างแล้วก็รักทุกอย่างที่เป็นของที่เป็นไทยครับ พี่เบิร์ดชอบให้คนรักรักกันสามัคคีกันครับมันมันเป็นมันเป็นมันเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราเลยถ้าเกิดพวกเรามีมีบ่อนี้พวกเราก็จะสบายกันหมด
ในฐานะคนบันเทิงอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้ครับพี่
เอาเหอะอยากเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนมาเอาให้ดีๆก็แล้วกัน <laughs> พวกเราพวกวงการบันเทิงเรามีหน้าที่ทำความสวยกับประเทศอยู่แล้วนะครับเรามีหน้าที่รออยู่แล้วครับเมื่อพวกพี่ๆเสร็จกันมาพี่ๆก็บอกมาแล้วกันเราจะได้ทำตามกฎที่พี่ๆสั่งขึ้นมาครับผม
ฝันว่าเออเราอยากจะมีรัฐบาลที่ที่ดี คนที่ดีมาปกป้องดูแลประเทศชาติมาช่วยพัฒนา ก็คงเป็นสิ่งเดียวกันที่คนไทยทั้งประเทศก็ฝันเหมือนกันนะครับผมก็อยากได้ให้อะไรที่มันแบบดีขึ้นนะครับดีอยู่แล้วก็อยากให้ดีขึ้นอีกครับผม
ผมก็ผมก็เป็นเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ที่ออกมาใช้เสียงแล้วก็ผมแค่อย่างอย่างที่บอกว่าทุกอย่างอยู่บนพื้นฐานความยุติธรรมซื่อสัตย์สุจริตต่อประชาชนทุกอย่างผมก็ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ก็ขอให้พรรคการเมืองที่จะได้มาเป็นรัฐบาลใหม่เนี่ยทำหน้าที่ให้เต็มที่นะคะ แล้วก็สานฝันคนไทยที่อยากจะให้อนาคตประเทศดีขึ้น เจริญขึ้น เศรษฐกิจดีขึ้นอันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
อ่ะก็เกาะติดกับไทยรัฐทีวีของเรากันต่อนะคะ
อืม ค่ะ
ใครจะได้ตั้งรัฐบาลใหม่ ใครจะได้เป็นนายกนะคะ
ใช่
โอ้โห จัดเต็มจัดหนักอืมค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เห็นถึงความตื่นตัวแล้วก็คึกคักกันจริงๆนะคะเพราะว่าทุกแวดวงเนี่ยออกไปเลือกตั้งกันหมด
ใช่อืม ค่ะ
โดยเฉพาะศิลปินดาราที่
อืม ไปเยอะจริงๆค่ะ
รุ่นเล็กนะจะบอกเลยว่าบางคนเนี่ยไปเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตอุ้ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ อืม